สวัสดีครับ คลิปนี้มาพบกับเด็กศิลป์ถิ่นชัยภูมิอีกแล้วนะครับ คลิปนี้จะมาสอนการทำหน้ากากอนามัยแบบง่ายๆกันนะครับ หน้ากากอนามัยแบบนี้จะไม่ได้ใช้ไม้บรรทัดในการวาดแบบเลยนะครับ เราจะมีขั้นตอนการทำแบบง่ายมากนะครับ เรามาเรียนรู้กันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกเราเตรียมกระดาษ A4 ครับกับดินสอ พับกระดาษ A4 ครึ่งหนึ่งนะครับ พับครึ่งแบบนี้นะครับ วางฝ่ามือลงไปบนกระดาษนะครับ เสร็จแล้วกางนิ้วหัวแม่มือออกนิดนึงนะครับ เสร็จแล้ววาดครับ ได้แบบนี้นะครับ เมื่อได้แบบนี้แล้วเรา ร่างโครงสร้างตามอีกนะครับ ตามรอยนิ้วมือของเราเลยนะครับ ตรงส่วนนี้นะครับ ตรงส่วนนี้เราจะลากตัดแบบนี้นะครับ ลากเป็นเส้นตัด เสร็จแล้วครับ เราก็จะได้แบบแล้วครับ ขั้นตอนต่อไปเป็นขั้นตอนการตัดแบบนะครับ ก็จะได้แบบของหน้ากากแล้วนะครับ จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปเป็นขั้นตอนการตัดผ้าสำหรับเย็บหน้ากากอนามัยนะครับ ตัวนี้จะเป็นชิ้นส่วนของผ้าชิ้นข้างหน้านะครับ ชิ้นที่1นะครับ เราจะเผื่อเย็บไว้1เซนติเมตรโดยรอบนะครับ ตรงฝั่งด้านหน้าคือฝั่งที่พับทบคือไม่ต้องเผื่อรอยเย็บนะครับ ตัวนี้จะเป็นผ้าชิ้นที่2นะครับ เราจะตัดเผื่อเย็บโดยรอบ1เซนนะครับ แล้วฝั่งด้านท้ายสุดนะครับ ทั้งสองฝั่ง เราจะเผื่อเข้ามาประมาณ 1-2 เซนนะครับ เมื่อเราได้ผ้าชิ้นที่1มาแล้วนะครับ ให้เราพับครึ่งผ้าแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ เราใช้เข็มหมุดกัดไว้นะครับ แล้วเราก็จะมาเย็บจักรกันนะครับ ขั้นตอนการเย็บนะครับ เราจะเย็บแค่ส่วนบนนะครับ เย็บเข้ามา1ตีนผีนะครับ จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเย็บผ้าชิ้นที่2ครับ ผ้าสีขาว ผ้า ชิ้นที่2ก็เย็บเหมือนกับชิ้นที่1นะครับ เย็บเข้ามา1ตีนผีครับ เมื่อได้ผ้า2ชิ้นแบบนี้แล้วนะครับ ผ้าชิ้นนอก ชิ้นที่1นะครับ เราจะกลับด้านที่ถูกออกมาแบบนี้นะครับ อีกชิ้นหนึ่ง เราก็จะนำมาประกบ กับชิ้นที่1ครับ แบบนี้นะครับ แล้วใช้เข็มหมุดกัดไว้ครับ กลัดเข็มหมุดให้ตรงกันนะครับ กับชิ้นล่างชิ้นบนนะครับ เสร็จแล้วก็นำไปเย็บครับ ขั้นตอนเย็บประกอบนะครับ เย็บต่อให้ผ้าทั้งสองชิ้นติดกันนะครับ เสร็จแล้วกลับผ้าด้านในออกมาแบบนี้นะครับ เมื่อกลับผ้าแล้วนำไปเย็บตะเข็บขอบนะครับ เย็บเข้ามาประมาณ1เซนนะครับ ด้านบนเสร็จแล้วกลับมาเย็บขอบด้านล่างนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ตอนการพับใส่ยางยืดนะครับ เราจะพับเข้ามา1เซนแบบนี้นะครับ 2 ครั้ง เสร็จแล้วเย็บนะครับ กลับมาอีกด้านหนึ่งครับ เมื่อเย็บเสร็จแล้วก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาทำขั้นตอนการใส่ยางยืดนะครับ ตัดยางยืด2เส้นครับ ความยาว9นิ้ว สอดยางยืดสองด้านแบบนี้นะครับ วิธีการต่อยางยืดใช้เข็มกับด้ายนะครับ เย็บต่อ เสร็จแล้วนะครับ หน้ากากอนามัยผ้าของเรา แบบง่ายๆครับ ขั้นตอนไม่ยุ่งยากไม่ต้องสร้างแบบยากเลยนะครับ สร้างแบบง่ายมาก ครับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ สวัสดีครับ